รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับที่สิบห้านะครับมีนาคมสองห้าหกห้านะครับวันนี้เหมาก็คัดบอลนะครับ มาอยู่สองคู่นะครับนะเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอัง เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนะ ทั้งสองคู่เลยครับคู่แรกครับ แมนยูครับพบกับแอตมาดริดนะครับเตะเวลาตีสามตรงนะครับคู่ที่สองครับอาแจกกับ เบนฟิก้าครับเตะเวลาตีสามตรงนะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับนะ คู่แรกครับแหมไม่น่าเชื่อนะครับนะอาเหมา <coughs> มองว่านะครับว่าคู่เนี่ย คริสตัลพาเลซกับแมนซีนะว่า แมนซีจะเก็บสามแต้มได้ครับน่าจะชนะหนึ่งลูกนะครับที่ไหนได้ครับ จบเวลาครับเสมอศูนย์ศูนย์ โอ้โหคริสตัลพาเลซนี่นะครับยันแมนซีได้นะครับนะ คู่แรกครับเชียร์ไปที่คริสตัลพาเลซนะครับ ลองไปที่ลูกครึ่งนะครับนะ กินเต็มนะครับนะสำหรับหน้าบอลนะครับคู่แรกนะครับ คู่ที่สองครับ เชียร์ไปที่นะครับนะมาดริดนะครับ ที่ราคาหนึ่งลูกครับ มาดริดนะครับชนะ สามศูนย์ นะครับ คู่ที่สองนะครับ กินเต็ม นะครับกินเต็มนะครับใครตามนะครับหน้ายูทูบก็ดีใจด้วยครับทุกท่านนะ ส่วนบอลฟรีนะครับในเพจของอาเหมานะครับเมื่อคืน ยกหนึ่งนะครับแล้วก็ กำไร หนึ่งนะครับนะนะครับ ใครอยากได้บอลฟรีนะครับก็นะครับในเพจนะครับทุกท่านนะส่วน ลิสต์สูงแรกนะครับนะลิสต์สูงแรกนะครับ อ่ามาดูลิสต์สูงแรกนะครับเมื่อวานนะครับนี่ครับใครอยากได้แบบนี้นะครับทุกท่านนะ มีเฉพาะในกลุ่มนะครับมีเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับทุกท่านนะ ส่วนใหญ่นะครับลิสต์สูงแรกเนี่ยนะครับนะอันนี้เอาหมาเอาเอาโชว์ดูครับของเมื่อวานนะครับนะนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะตายตัวเดียวนะครับส่วนใหญ่นะครับจะตายตัวเดียวนะครับนะที่เหลือครับคิดดูครับอาท่าน ท่านลองจับมานะครับสัก ทำกำไรสักสี่ห้าคู่หรือน้อยครับสามสี่คู่ ก็พอแล้วนะครับที่สูงแรกนะครับส่วนใหญ่ตายแค่คู่เดียว นะครับนะ ใครอยากได้ครับอาหมอก็แค่แนะนำนะครับเข้าไปเอาในกลุ่มนะครับนะอยากเข้ากลุ่ม ก็แค่นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมหาเหมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับบอกอยากเข้ากลุ่มนะครับแค่นั้นเองนะครับนะง่ายๆนะครับทุกท่านนะ นะครับอ่ะมาต่อครับวันนี้นะครับ วันนี้บอลค่อนข้างเยอะนะเป็นบอลอังกฤษนะครับนะ ลีกวันลีกทูนะครับนะ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็มีนะครับ อ่ะมาดูคู่แรกกันก่อน นะครับแมนยูกับแอตมาดริดนะครับ นะครับ สถิติครับนะ ล่าสุดที่เจอกันครับมาแค่นัดเดียวนะครับนะ แล้วก็นะครับเสมอกันไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้นะครับเนี่ยนะครับ นะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เจอกันแค่ครั้งเดียวนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับ ของแมนยูครับนะห้านัดล่าสุดของพวกเขาครับชนะสองนะครับชนะสองนัดนะครับนะ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับแพ้หนึ่ง มาดูครับเกมในบ้านครับแมนยูนะครับในบ้านต้องบอกตรงๆครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับแมนยู นะครับ ชนะสองนะครับแล้วก็เสมอไปถึงสามนัดนะครับสำหรับแมนยูในบ้าน มาดูครับห้านัดล่าสุดครับของ แอตมาดริดนะครับห้านัดล่าสุดของพวกเขาแล้วถือว่าผลงานดีนะครับ ชนะสี่นัดนะครับแล้วก็เสมอที่หนึ่งนัดนะครับนะ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับเกมเยือนของแอตมาดริดผลงานก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทุกท่านนะ ชนะสอง นะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดนะครับสำหรับ แอตมาดริดนะครับ โหนี่แมนยูมาต่อเลยนะครับทุกท่านนะ อันแรกที่เจอกันนะครับเสมอมาหนึ่งหนึ่งนะครับนะในบ้านแอตมาดริดนะครับวันนี้บ้านแมนยูด้วยนะครับทุกท่านนะ อ่ะเรามาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับเรทแรกเปิดมาครับครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ เรทที่สองราคาไหลลงนะครับหรือราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับส่วนเยือนที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับนะ เรทราคาเวอร์เรทแรกครับสองลูกควบสองลูกครึ่งทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่สองนะครับ ราคาปอ นะครับ เรทราคาโอเวอร์ ถือว่าสมดุลนะครับ <coughs> คู่นี้นะครับ ไม่น่าเชื่อครับวันนี้แมนยูจะมาต่อนะครับนะ อ่ะนะครับดูจากแฮนดิแคปแล้วครับทุกท่านนะต้องเชียร์เจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะ คู่แรกเชียร์ไหมครับแมนยูนะครับราคาปอนะครับทุกท่าน มาดูคู่ที่สองต่อครับอาแจกกับเบนฟิก้านะครับ นัดแรกนะครับเสมอกันมาที่ สองสอง ครับ นะ นัดแรกไปเล่นบ้านเบนฟิก้านะครับนัดที่สอง มาเล่นบ้านอาแจกนะครับทุกท่านนะนัดแรกเสมอที่สองสองนะครับ สถิติครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ อาแจกเนี่ยครับชนะไปถึงสองนัดนะครับเบนฟิก้าชนะหนึ่งแล้วก็เสมอที่สองนัดนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดของอาแจกครับห้านัดล่าสุดชนะสามนัดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดห้านัดล่าสุดโอ้โหในบ้านต้องบอกตรงๆครับสำหรับอาแจก นะครับ ชนะรวดนะครับได้กี่นัดไหนขอดูหน่อยครับ เจ็ดนัด แปดอ่ะนะครับเต็มที่นะครับเจ็ดนัดนะครับ เจ็ดนัดของพวกเขาครับในบ้านชนะหมดนะครับแล้วดูการยิงนะครับ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ มีนัดล่าสุดนะครับไม่ขาด สามสอง เท่านั้นครับที่เหลือโอ้โหขาดกระจุยนะครับทุกท่านนะ ในบ้านถือว่าโหดนะครับสำหรับอาแจกนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดของเบนฟิก้านะครับห้านัดล่าสุดนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับเบนฟิก้านะครับ ชนะสองเสมอสามนัดนะครับ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับห้านัดล่าห้าสุดนะครับนะของเบนฟิก้าครับ ชนะสามนัดครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ เลทแรกครับเปิดมานะครับ ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ ส่วนเยอะที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับเลทที่สองราคาไหลขึ้นที่ลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปด้วยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับนะ เลทราคาเลทแรกครับสามลูกควบสามลูกครึ่งควบสองนะครับนะ เลทที่สองครับ ราคาสามลูกนะครับ ราคาลูกครึ่งนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะสำหรับเรทราคาโอเวอร์นะครับ นะครับดาวเจ้าบ้านที่เก้าแปด เยือนเก้าสองครับบอกบอกคู่นี้สูสีนะครับด้านแรกก็เสมอกันมาสองสองแล้ว ในบ้านนะครับ โอ้โหต้องบอกตรงนี้โหดจริงๆครับอ่ะ ถ้าเหมาดูจากแฮนดิแคปนะครับบอกตัวครับ เชียร์ทีมเยือนนะครับเดี๋ยวเราไป คู่นี้เหมาขอไปเช็คหน้าเว็บกันสักหน่อยแล้วกันนะทุกท่านนะ นะครับ อาแจกนะครับเจ้าบ้านเป็นไงเก้าแปด เก้าสองนะครับ ห่างกันไม่กี่ตังค์นะครับนะ อ่ะครับมาครับเอามาขอสรุปประกันทุกท่านนะ คุณได้เชฟที่แมนยู นะครับ ราคาปอ คู่ที่สองครับ เชียร์ที่เบนฟิก้านะครับ ลองที่ลูกครึ่งนะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับทุกท่านนะ ใครอยากรับที่เด็ดเพิ่มนะครับบอล วี พี บอลสดนะครับเอาบอกก็ให้ทุกวันอยู่ครับนะ ตั้งแต่นะครับเจ็ดโมงครึ่งนะครับหรือเจ็ดโมงนะครับเป็นต้นไปนะครับให้บอลสดกันยาวๆเลยครับทุกท่านนะ นะครับ ส่วนใครอยากรับบอล VIP นะครับ สเต็ป ลิสต์สุกแรกครับ ไปเอาในกลุ่มนะครับ ส่วนบอลฟรีนะครับ ก็ หน้า YouTube แล้วก็ในเพจของอาเหมานะครับ ทุกท่านนะก็ขอฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับ นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับที่เด็ดโดนะครับ จากอาเหมานะครับนะ วันนี้นะครับอาเหมาก็นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ